แซร์จินโญ่ เดสต์ แบ็คขวาบาร์เซโลนาเปลี่ยนใจพิจารณาข้อเสนอแมนยู แซร์จินโญ่ เดสต์ แบ็คขวาทีมชาติอเมริกาของสโมสรบาร์เซโลนาในศึกลาลีกาสเปนกำลังพิจารณาข้อเสนอย้ายไปร่วมทีม manchester united ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดลงในไม่กี่ชั่วโมงนี้ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เดสที่เคยเป็นอดีตกองหลังลูกหม้อของเอริค เทนฮากตอนที่อยู่อาแจกแสดงความลังเลในการตัดสินใจย้ายไปร่วมทีม manchester united ล่าสุดจากรายงานระบุว่าเดสได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจจากแมนยูและนักเตะกำลังพิจารณาย้ายทีมโดยบาร์เซโลนายินดีที่จะเจรจาในสัญญาการยืมตัวซึ่งรวมถึงการซื้อขาดในอนาคตด้วย แต่ทั้งนี้ข้อตกลงดังกล่าวยังขึ้นอยู่กับอนาคตของอารอนบิซากาแบ็คขวาที่แมนยูต้องการปล่อยตัวออกจากทีมซึ่งหากสามารถแลกเปลี่ยนยืมตัวกับบาร์ซ่าได้การเจรจาก็น่าจะจบในไม่กี่ชั่วโมงนี้